สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ออกมาดูข้างนอกแต่เช้าเลย เดี๋ยววันนี้จะมีพยาบาลมาที่บ้านมาดูแลยายค่ะ คือมาตรวจเช็คความดันหัวใจ ก็เลยต้องรีบปลุกยายตื่น ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ป้าว่าป้าไปปลุกยายตื่นเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน พยาบาลเขาจะมาตอนเก้าโมงเช้าค่ะ เวลาอยู่ข้างนอกแล้วเพลินนะไม่ค่อยอยากเข้าหรอก ทำให้ยายเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเจ้าเมกาออกข้างนอกก่อน เขาลองจะออก เดินมาดูนกตรงนี้ยังอยู่เปล่า ยังอยู่ค่ะ เห็นไหม ไม่รู้ว่าลูกเขาออกมาเป็นตัวหรือยังเนาะ ดอกไม้สวยๆ สวยมากเลยเนาะ สีชมพู <laughs> เมกะ เจ้าเมกะเขาก็มาอยู่ที่เดิมของเขานะ มาเดินมานี้ลูก รู้ไหมว่าปีนี้ส้มไม่ไม่มีออกดอกเลยอ่ะ มันเหมือนกับมันไม่มีดอกเลย เพราะว่าปีนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ที่บ้านป้าก็ติดไม่กี่ลูกเอง เออ ยังมองเห็น ยังมองเห็นลูกมั่งค่ะ ยังมองเห็นบ้าง ติดแต่ติดไม่มาก มาไม่กะเข้าบ้านมา ไป เดินคอตกเลยแฮะ เจ้าไม่กะ เห็นคนล้างสระน้ำมาร้องใหญ่เลย แต่ตอนนี้เขาก็ดีกับคนทำสวนคนใหม่นะ ปกติแล้วจะไล่เห่า ทีนี้ให้คนสวนคนใหม่เอาของมาให้เขากินเล่น ถูกใจคนสวนคนใหม่มาก ทำงานดีมากจริงๆค่ะ คนนี้เขาล้างสระ แล้วคนนี้ก็ทำงานบิ้วสระว่ายน้ำ ทำเหมือนกับลุงฉาเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ มาเมกะ เมกะ เมกะ come on เมกะ เมกะ come on เมกะ เมื่อกี้จะเข้าตอนนี้ไม่เอาแล้ว ถือข้าวเหนียวมะม่วงไปอีกบ้านหนึ่งค่ะ นี่ไปบ้านนี้ Be careful. Watch your step. Good. เดินนำหน้าเอายายมาด้วยค่ะ กลัวยายจะหกล้มต้องช่วยกันถือมะม่วงคนหนึ่งข้าวเหนียวคนหนึ่งค่ะ Okay, let's go. Go that way. Go. Maybe you walk down here first. Come on. Out of the path. Yeah, and walk over there. วันนี้เขามีเลี้ยง มีเอ่อย่างข้าวโพดกันค่ะ ทำข้าวโพดย่างกินกัน ต้นลำไย มีกันแค่เจ็ดคนเหมือนกับคราวที่แล้วอะกลัวยายหกล้ม เจ้านายยังคุยกันเรื่องงานอยู่ เดินหนีก่อน <laughs> เดินมาดูหลังบ้าน เปียชอบมากห้องนี้ กั้นไว้สำหรับแมวโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ให้แมวอยู่ในนี้ อันนี้คือสวนของแมว สวนหลังบ้านของแมวค่ะ แล้วก็ที่เห็นเป็นชั้นๆนี่ก็สำหรับให้แมวกระโดดเล่น น่ารักเนอะ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับแมวอึมั้งเนี่ย เพราะเห็นมีที่ขูดๆ ที่ตักขี้แมวใช่ไหม อ๋อ ปลูกต้นเฟิร์น สวยนะ สวนของแมวจะใหญ่กว่าห้องครัวบ้านป้าอีก <laughs> แมวอะไรจะโชคดีแบบนี้เนาะ ฮะ แมวอะไรเนี่ยมันโชคดีจัง อากาศดีมากค่ะ ลมเย็นแต่ว่าแดดทำให้ตาหยีเลยอะ เดินไปแอบดูลุงฉากัน เมื่อก่อนทำเลี้ยงกันเป็นร้อยคน พนักงานย่างคอน
จริงๆมันต้องมันต้องเปียกๆไง
อืม
แล้วก็จะเอาน้ำมาฉีดให้มันเปียกๆไม่งั้นมันจะไหม้แล้ว
ตอนนี้สามคนแล้วช่วยกันย่างเพราะว่าไม่ทันกิน ฮ่าฮ่า
Yeah, it's been a while, hasn't it? The last one meeting, you're right.
Yeah, yeah, Dad
นั่งกินกันหกคน
Here, I'll get another. Okay, where should we put Johnny?
โอ้สลัดสลัด น่ากินมาก วิธีจัดโต๊ะ I don't know what is this one called?
Uh, Pork meatballs. They're uh, Thai or uh, Vietnamese Vietnamese
That one?
meatball.
Oh, meatball.
Mm-hmm.
Okay.
I have a Singha for you. Do you want a Singha?
No, I have to work tonight.
Oh.
อืมเราก็จะเริ่มกินข้าวโพดก่อนเป็นอันแรกเลย
Tell them how we eat corn.
Yeah เราจะเริ่มกิน corn ก่อนเลย นี่ วิธีกิน corn ต้องถือแบบนี้นะ
I have to start.
เออต้องมีที่ถือแบบนี้ แล้วก็
Mm. Oh God, good, Dave.
ถูกับเนย
Yeah, the white corn.
Yeah,
ร้อนๆนะคะ เอามาถูกับเนยอย่างนี้
perfect.
Mm-hmm.
Cooked perfect.
แล้วก็กิน
Mm.
วู้ฮู้ลูกกระแดะ
I, I, like, like Marilyn says, all you need to do is warm it.
Mm-hmm.
You don't need.
กลับบ้านดีกว่า เจ้านายเขาจะคุยเรื่องงานกันเนาะ จบงานปาร์ตี้เรียบร้อยเข้าบ้านต่อ พามาดูมะม่วง กว่าจะได้ลูกที่ดีนะ เสียไปหลายลูกเลยค่ะ เนี่ย เอามาลองหั่นกินดู ไม่หวานเลยตรงนี้เปรี้ยว ตรงนี้ยังโอเค และอันเนี้ยต้องบอกว่าหวานไปซื้อที่ร้านเออฟิลิปปินส์มาค่ะ ลูกละเหรียญสามสิบเซนต์ค่ะ แพงนะ แต่ก็ต้องซื้อมา เจ้านายจ่ายค่ะไม่เป็นไร กลับมาก็มากินต่ออันนี้เพราะว่าเอาของดีๆไปทางบ้านเจ้านายหมดเลย